ไม่มายังไม่มายังไม่มานี่ถ้าเกิดมันมาแบบนี้เครื่องจะสั่นเล่นยาวๆเลย,เ,ยเห็นไหมครับสี่เอียวนะครับคู่นี้เห็นไหมพอเซนเซอร์มันเจอมันเครื่องมันก็สัน่นปอยมีลูกค้าพัชมาถามว่าเปลี่ยนฝาโรงงานฝาได้เนี่ยเล่นแผ่ไหนดีอยากเล่นคนเดียวอะ่ะรู้คนเดียวเลยอะ่ะเปลี่ยนฝาได้ใช่ไหม แนะนำเลยคือเล่นเป็นฝาคำนวณแต่ฝาคำนวณนะครับเราเล่นคนเดียวได้เลยไม่จําเป็นต้องมีคู่หูไม่จําเป็นต้องอะไรแล้วทีเนี้ยฝาตัวเนี้ยเราออกแบบมาเพื่อไม่เหล็กไม่ติดเห็นไหมครับไม่เหล็กก้อนนี้ตัวไม่เจอก็ไม่มีก้อนไหนตัวเจอแล้วแหละอ่าเห็นไหมฝาคำนวณนี่สมัยก่อนนี่จะเป็นแบบนี้ขย่าปั้นมาเครื่องจะไม่บอกต้องลินเครื่องถึงจะคํานวณออกมาให้เราว่าให้เล่นอ่าแดงหรือดำอ่าแล้วตัวนี้คือยังไงตัวนี้นี่เราวางเซนเซอร์ไว้ทั่วเลย อ่ะมันจะมีเซนเซอร์เราวางเซนเซอร์ไว้ทั่วเลยขยับปั้งมาถ้าเกิดเซนเซอร์เจอสีกับเบี่ยวเครื่องจะส่งสัญญาณมาให้โดยไม่ต้องเทอ่ะทีนี้เนี่ยหลักการน่นเลยของเครื่องนี้คือเครื่องนี้จะคำนวณออกมาว่าตัวนี้มีสีแดงเข้ามาผลไหมถ้าเกิดมีสีแดงเครื่องจะสั่นให้เล่นเล่นกับลูกวัดดวงแต่ต้องใช้ฝาของเราเครื่องของเราแค่นั้นเองอตัวนี้จะเป็นตัวฝานี่จะเป็นตัวรับสัญญาณมาเพื่อส่งให้ตัวนี้<อ>นะเดี๋ยวเรามาลองเทสดูอ่านี่นะครับให้าตั้งใบป,ปุ๊บ เห็น <He> ไหมวางมันเจอมันเจอสีแดงื่องมันก็สั่นเลยเห็นไหมถ้าเกิดไฟสีแดงขึ้นเครื่องสั่นนะทีนี้เรายังไม่ไม่รู้ว่าอะไรใช่ไหมเราขยับตั้งมาอ่าแบบนี้อ่าแบบนี้อย่าอย่าพิ่งไปเล่นนะครับสั่นยังขัดขาดให้หายอยู่อย่าพิ่งไปเล่นอ่าเปิดไปดูก่อนสั่นขาดขัดให้หายอย่าพิ่งไปเล่นถ้าเกิดปกติกตสีกับเบียวมาสั่นยาวปุ๊บเลยสีเบียวต่านี่แบบนี้ไม่เล่นนะครับเล่นเบาๆไปอาจจะเล่นพวกก้าหกพวกหกห้าสามเล่นเบาๆไปไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับ อ่าเป็นห้าสามสองนะครับอ่ะมาดูอ่ายังไม่มายังไม่มายังไม่มานี่ถ้าเกิดมันมาแบบนี้เครื่องจะสั่นเล่นยาวๆเลยเล่นยาวๆเลยเห็น<ส>ไหมครับนี่เอียวนะครับคู่นี้เห็นไหมพอเซนเซอร์มันเจอมันเครื่องมันก็สัน่นเป็นปกตินะครับอ่ะแล้วทีเนี้ยช่างบอยจะาธที่บายถึงความแม่นบางคน สอบถามว่าความแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์ถึง5 0หรือเปล่าถึง60%ความแม่นนะครับช่างบอยการันตีให้เลยว่า 80- 90% 80ถึเก้อนเาสอรวัดกันยังไงสิ <10 S 2> เปิดเนี่ยสิเปิดเนี่ยฝาตัวนี้เครื่องตัวนี้สามารถส่งให้ถูกได้8เปิดนะครับเปดถึงเาเปิด,นะอ,าปดอาจจะ10เปิดเลยก็ได้แต่อันนี้การันตีไว้แค่80เพราะว่าพอขยับมาปตั้งนี่แบบนี้เครื่องไม่สั่นก็อย่าเพิ่งไปเล่นเล่น6 5 3สเล่นอะไรก็เก๊นะครับ อย่างเงี้ยทำไมมันถึงเครื่องไม่สัน่นเพราะสีแดงอยู่นอกเกินไปยังไม่เจอเซ็นเซอร์นี่แหละที่ทำให้ถึงบอกว่า90%้าสิเนหลือสิบเปอร์เนเี่ยอย่างเดี่ยวขึ้นมาเงี้ยไม่สัน่นอ่าถ้าเกิดรอรอเล่นตอนเครื่องสั่นนะครับร้อยเปอร์เซนเลยแหละรอเล่นตอนเครื่องสั่นเนี่ยไปดูอ่าอย่างเงี้ไม่เล่นอ่าแบบนี้ไม่เล่นสะดุดสะด,ด,ดุดไม่เล่นอ่าดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เครื่องสั่นนะน่ะเห็นไหมไมันเป็นดําเห็นไหม อ่าอ่าแบบนี้เล่นยาวๆเลยแบบนี้เล่นยาวๆเลยนะครับเห็นไหมสี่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 สองแม่นนะครับแม่นแม่นจริงๆเล่นไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับถ้าเกิดวางงานได้เหมาะมากๆเห็นไหมสันอีกแล้วเนี่ยสันอีกแล้วเล่นไปยาวๆเล่นต่ําหรือกักสีอยูไว้เล่นต่ําหรือกักสีอยูไว้เล่นยาวๆเลยนะครับเล่นกับลูกวัดดวงการวัดดวงนี่เรานี่ใช่ไหมพี่ใช่เล่นกับลูกวัดดวงนะลูกวัดดวงคือจ้าลูกอะไรก็ได้มันมีคํานวณสีแดงอะสีแดงดํา นะครับเล่นลูกขาวลูกใสได้หมดจะเป็นขาวแบบนี้ได้หมดแต่ต้องบอกแยกเรานะครับแต่ต้องบอกแยกเราไว้เอาไปเล่นลูกขาวลูกใสเราจะวางวงจรไว้ให้เออลูกขาวก็ลูกขาวลูกใสก็ลูกใสนะครับมันถึงจะเล่นง่ายนะครับอ่าแล้วทีนี้การปรับจูนตรงนี้เดี๋ยวช่างบอยจะอธิบายอ่าใครได้ของไปเดี๋ยวช่างบอยจะอธิบายไว้หลังบ้านโอเคนะครับช่างบอยเป็นคนเดินเล่นจริงนะครับเป็นคนเล่นจริงเราช่างบอยเลยอธิบายจากคนที่เล่นไม่เป็นเลยก็สามารถเล่นให้เป็นแนะนําได้ตรงจุดแน่นอนอธิบายจากง่ายไปหายากนะครับ